นโยบายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะมีอย่าง 20 บาทตลอดสายใช่ไหมรถไฟฟ้าเนี่ยก็เท่ากับว่านโยบายนี้ก็ต้องพับไปนะคุณน้องถูกไหมแต่ทางฝากฝั่งของ
อืม ค่ะ
โฆษกพรรคเพื่อไทยคุณดนุพรเองก็บอกว่าเสียดายนะ ที่รัฐบาลภูมิใจไทยไม่ไปต่อนะ
เสียดาย คือบอกว่าเป็นนโยบายที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แต่ว่าปรากฏว่าถูกพับไปนะคะ
ครับ
รวมถึงหลายๆนโยบายที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าลงทะเบียนไปแล้วดำเนินการไปแล้วอย่างเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วสุดท้ายอาจจะไม่ได้ใช้นะ
พอ 20 บาทตลอดสายไม่ได้ไปต่อเนี่ยทางฝั่งของคุณเพื่อไทยบอกว่ามันเสียดายที่รัฐบาลใหม่จะไม่เดินหน้าไปต่อแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลใหม่นะว่ากันไปนะเพราะว่าคุณอนุทินก็ยืนยันชัดเจนว่าคงไม่ได้เอามาใช้ต่อแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอทางฝั่งของเพื่อไทยเขาบอกว่าเสียดายไม่พอนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจำได้ตอนช่วงเลือกตั้งอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเองเขาก็มีนโยบายเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเหมือนกันนะ
มีเหมือนกัน
40 บาทตลอดทั้งวันน่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าในเมื่อ 20 บาทตลอดสายไม่เอามาใช้อ่ะ
อืม
ภูมิใจไทยไปดึงนโยบายที่หาเสียงไว้มาใช้ก็ได้นะ40 บาทตลอดวันเดี๋ยวต้องมาฟังว่าแกนนำของภูมิใจไทยจะมีการตอบกลับเรื่องนี้ยังไงนะครับรวมถึงอีกหนึ่งนโยบายคือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่ณตอนนี้เห็นบอกว่าทางพรรคประชาชนเองเขาก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกนะครับว่ากรณีของเพจทักก้าซึ่งเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่อ้างว่าเมื่อปี 67 เนี่ยได้รับงบประมาณเพียง 635 ล้านบาทคุณอภิสิทธิ์บอกว่าตนเองในฐานะสสที่ติดตามนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์มาโดยตลอดขอชี้แจงถึงข้อเท็จจริงที่ได้เคยอภิปรายในสภาไว้ก็คือ 1. ทักก้าเนี่ยนะฮะยังไม่ได้จัดตั้งเป็นหน่วยงานส่วนราชการไม่มีงบประมาณเป็นของตัวเองไม่มีตัวตนอยู่จริงการดำเนินงานนั้นจะเป็นการกระจายเงินงบประมาณไปยังกระทรวงและกรมต่างๆเพื่อดูแลโครงการเช่นด้านภาพยนตร์อยู่กับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้านอาหารอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับ แล้วก็บอกว่างบประมาณปี 67 เนี่ยจริงอยู่ว่าคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ได้งบมา 635 กว่าล้านบาทจากงบกลางแต่นอกเหนือจากงบก้อนนั้นรัฐบาลยังของงบเพิ่มเติมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจัดงานมหาสงกรานต์และอีเวนต์อีก 400 กว่าล้านบาทแล้วก็ยังมีงบโครงการซอฟต์พาวเวอร์ในกระทรวงอื่นๆอีกนะครับ 2,100 กว่าล้านบาทดังนั้นบอกว่างบซอฟต์พาวเวอร์ปี 67 เนี่ยมากกว่า 3,000 ล้านบาทไม่ได้จบแค่ 600 กว่าล้านแน่นอน แล้วก็บอกว่าปี 68 นะครับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ได้รับงบประมาณไป 2,300 กว่าล้านบาทแล้วก็ยังมีการขอเพิ่มเติมในงบกลางอีก 1,300 กว่าล้านบาทแล้วก็ยังมีงบโครงการซอฟต์พาวเวอร์ในกระทรวงอื่นๆอีก 2,000 กว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นงบปี 68 เนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยใช้เงินในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไปกว่า 5,000 ล้านบาทแล้วหากรวมเงินงบประมาณ 2 ปีเนี่ยเกือบ 8,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ข้อ 4 บอกว่า โครงการเรือธงที่อยู่ในโครงการ ที่สำคัญเนี่ยก็คือ One Family One Soft Power ที่หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจเนี่ยนะฮะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะ
นี่เป็นโครงการอบรมทักษะขนาดใหญ่โดยใช้งบประมาณปี
ค่ะ
67 ถึง 227 ล้านบาท แล้วก็ในปี 68 นะครับใช้งบถึง 752 ล้านบาท บอกว่าโครงการนี้มีเป้าหมายอบรมคนไทย 20 ล้านคนให้ได้ภายใน 4 ปี แต่ปรากฏว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ผลผลิตของผู้อบรมเนี่ยได้เพียง 20,000 กว่าคนแค่นั้นเอง ดังนั้นโครงการนี้นะครับที่ตั้งเป้าในปี 67 ว่าจะมีเชฟอาหารไทยถึง 10,000 คนในปีนั้น แต่ปรากฏว่ามีคนเข้าร่วมอบรมเพียง 1,300 คนเท่านั้น แล้วก็ข้อ 5 คุณอภิสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าในงบประมาณปี 69 รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยของงบประมาณในแผนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์กว่า 3,900 ล้านบาท แต่หลังจากการพ้นตำแหน่งของนายกแพทองธารทำให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์สิ้นสภาพไปด้วย แต่งบกว่า 3,900 ล้านบาทที่ผ่านสภาไปแล้ว ก็ยังคงกระจายไปอยู่ตามหน่วยงานอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเงินอุดหนุนภาพยนตร์ก็ยังคงอยู่กับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เงินอบรมเชฟอาหารไทยอยู่กับกระทรวงการอุดมศึกษาเป็นต้น แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าจากนี้สิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนๆตนในฐานะสสจะติดตามตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณก้อนนี้ที่กระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆต่อไปนะครับ
ค่ะ จริงๆก็มีความเคลื่อนไหวจากสวอลงกตวรกีด้วยนะคะในฐานะประธานกมธ.งบประมาณบอกว่ากำลังตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็สัปดาห์นี้มีการนัดประชุมการจะดูความคุ้มค่าของเรื่องของงบซอฟต์พาวเวอร์ใช้จริงไหมแล้วก็เรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยมีคนใกล้ชิดของอดีตนายกเข้ามารับโครงการหรือเปล่านะเป็นข้อสังเกตของสวของกมธ.งบประมาณนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้อีกนโยบายเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายที่น่าจะต้องพับไปพร้อมกับอดีตนายกนะคะเรื่องนี้คุณสุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยแกนนำรัฐบาลปัจจุบันให้สัมภาษณ์ประเด็นที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้พรรคภูมิใจไทยปัดฝุ่นเอานโยบายรถไฟฟ้า 40 บาทตลอดวันที่พรรคภูมิใจไทยเคยหาเสียงไว้กลับมาใช้โดยบอกว่าสภาสมัยที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยเป็นประธานกมธ.ร่างพรบขนส่งทางรางก็มองว่าสามารถนำกฎหมายดังกล่าวมาใช้ร่วมกับพรบตั๋วร่วมและพรบรฟม.เพื่อดำเนินการศึกษาให้รู้ต้นทุนที่แท้จริงของค่าโดยสารรถไฟฟ้าว่าต้นทุนจริงเป็นเท่าไหร่กันแน่ คุณสุภชัยบอกว่าต้องยอมรับว่าความจริงคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคิด 20 บาทตลอดสายไม่ได้อยู่บนพื้นฐานการศึกษาว่าต้นทุนเท่าไหร่เป็นการยกตัวเลขขึ้นมาลอยๆเพื่อหาเสียงเท่านั้นเองโดยอาศัยกฎหมายที่มีอยู่โดยเฉพาะพรบรฟม.ที่มีกองทุนหรือนำงบประมาณส่วนอื่นมาชดเชยส่วนต่างเพราะจริงๆแล้วเอกชนเนี่ยเขาไม่ได้ลดราคาให้ แต่เป็นเรื่องที่รัฐเนี่ยเอางบอันอื่นไปอุดหนุน ซึ่งก็ถือเป็นเงินภาษีด้วย คุณสุภชัยระบุว่าคำถามคือทำแบบนี้การเอางบประมาณมาหาเสียง คือเหมือนเอางบอะแล้วก็มาใช้เป็นการโฆษณาหาเสียงหรือไม่
ครับ
มองว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะคะ ก็บอกว่าต้องยอมรับว่านโยบายที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ดำเนินไปแล้วเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ถูกต้องคือต้องไปพิจารณาว่าต้นทุนจริงๆเท่าไหร่ แล้วรัฐต้องอุดหนุนเท่าไหร่ ที่สำคัญคุณสุประชัยมองว่าวันนี้คนกรุงเทพไม่ได้ใช้แต่รถไฟฟ้า บางคนใช้รถเมล์ด้วย การจะบอกให้พรรคภูมิใจไทยรับช่วงนโยบายรถไฟฟ้าต่อ โดยที่ไม่มีข้อมูลทางวิชาการก็ไม่ควรทำแต่รัฐบาลที่จะเข้ามาหลังจากนี้ก็จะศึกษาค่าโดยสารรถไฟโดยรวมนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องอุดหนุนมากกว่าที่ควรด้วย ที่สำคัญคือต้องถามว่านโยบายนี้เป็นเรื่องด่วนหรือไม่ คือทางพรรคภูมิใจไทยเขามองว่ามันยังมีเรื่องอื่น อย่างเช่นเรื่องการศึกษาที่ต้องดูให้ครบถ้วนก่อนว่ามีกฎหมายอื่นๆเข้ามาอีกหลายฉบับ มีพรบออกอีกหลายฉบับ ต้องคิดเรื่องต้นทุนด้วย
ครับ
แล้วก็การดึงรถเมล์เข้ามาเนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าค่ะ
ก็คือมองว่าในเมื่อต้นทางเนี่ยมันไม่ถูกต้องการจะเอามาทำต่อเนี่ยก็มองว่ามันก็ไม่สมควรทำเพราะฉะนั้นถ้าจะทำในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนเรื่องการเดินทางเนี่ยต้องไปศึกษาให้ดีก่อนนะฮะส่วนกระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์คัดค้านเรื่องของบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่บอกว่ามาจากสายบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะคุณสุประชัยก็บอกว่าบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นรัฐมนตรีทุกตำแหน่งนะครับนายกก็จะพิจารณาจากความรู้ความสามารถความเหมาะสมกับงานไม่ได้มองว่าเป็นใครมาจากไหนดังนั้นจึงต้องบอกว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมันไม่สำคัญถ้าอยู่บนพื้นฐานในการทำอย่างไรที่จะทำให้หลักนิติธรรมกลับเข้ามาสู่ประเทศเรื่องความยุติธรรมความเสมอกันทางกฎหมายไม่เลือกปฏิบัติเป็นเรื่องสำคัญที่มาจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับมาแล้วบริหารโดยยึดหลักนิติธรรมทำให้กระทรวงยุติธรรมกลับมายุติธรรมจริงๆใครก็ตามที่มาต้องอยู่บนพื้นฐานนี้และทำให้ความยุติธรรมนั้นกลับคืนมาแน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็มีการ
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์นะจากคดีที่มันเกิดขึ้นนะคุณน้องทั้งเรื่องของเขากระโดงแล้วก็หัวสวที่ณตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
DSI ก็เข้ามาดำเนินการแล้วด้วยถ้าเจ้ากระทรวงยุติธรรมคนใหม่มาจากสายบุรีรัมย์อันนี้ด้วยความเคารพนะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะมันจะทำให้เรื่องของคดีความต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตาม
ค่ะ
ความยุติธรรมหรือเปล่า